2เหตุผลนะคะ ที่ทำไมต้องเก็บเป้าหมายของคุณไว้เป็นความลับ เหตุผลข้อแรกนะ เวลาที่คุณ บอกเป้าหมายของคุณกับคนอื่นเนี่ย มันเป็นการกระจายพลังงานไปในเรื่องที่ไม่จำเป็น คือเวลาที่คุณเก็บเป้าหมายของคุณไว้กับตัวคุณเอง คือมีคุณรู้คนเดียวหรือว่าคนที่ จำเป็นคนที่จะสนับสนุนแผนการหรือเป้าหมายของคุณเท่านั้นที่รู้ มันจะมีพลังมากกว่า การที่คุณเที่ยวไปเป่าประกาศหรือว่าบอกสิ่งที่คุณต้องการความฝันของคุณเป้าหมายของคุณให้คนอื่นได้รู้ มันไม่จำเป็น เหตุผลข้อที่2เวลาที่คุณบอกความฝันของคุณหรือเป้าหมายของคุณกับคนทั่วๆไป คนอื่นทั่วไป คนในครอบครัวของคุณก็แล้วแต่ คุณคิดว่าเขาจะ สนับสนุนคุณหรือเขาจะ เด็ดปีกคุณ คนส่วนใหญ่อยู่ในโลกของความคิดที่จำกัดความ ในโลกของความเป็นไปไม่ได้อะ อะไรก็ดูยากไปหมดชีวิตดูยากชีวิตดู เป็นไปไม่ได้ดูเหลือเชื่อ คุณคิดว่าคนเหล่านั้น จะส่งเสริมคุณ ให้คุณสำเร็จในเป้าหมาย หรือว่าเขาจะทำในทางตรงกันข้าม หลายคนที่แนะนำว่าให้ เป่าประกาศเป้าหมายของคุณไปเลย แต่จริงๆคือมันก็ไม่มีถูกมีผิดแหละ ขึ้นอยู่กับคุณว่า เวลาที่คุณประกาศเป้าหมายให้คนอื่นรู้บอกคนอื่นรู้ คุณรู้สึกยังไง เมื่อเทียบกับการที่คุณเก็บเป้าหมายไว้กับตัวเองคนเดียว สิ่งไหนที่มันให้พลังคุณมากกว่ากัน สิ่งไหนที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกดีรู้สึกแฮปปี้มากกว่ากัน คุณก็ทำสิ่งนั้นแหละ ใช้ชีวิตในทุกๆวันในการก้าวเดินไปหาเป้าหมายของคุณอย่างแฮปปี้